เริ่มจากโพนนี่แหละพี่น้องผม มา มาลุยกัน กับบ่าวมี อีสานบ้านข่อยเองนะพี่น้องเนาะทาง YouTube เฮาก็ได้ไปไปลุยหาอยากหากินกลางคืนกัน อันนี้ต้องได้ใส่ ผ้าหรือมีดมาสีนออกดีข้าสันเฮามีหมองยางพี่น้อง เชี่ยบักยาง เห็นว่าเขาไม่ได้มัดโตขึ้นเสียงซี่แล้วก็พูดแล้ว สูงสุดลูกหูลูกตา อืม จะมันสิไต่มาหยังจังซี่ เสียงหยังวะ ไป ถึงเห็ดถึงกินนู่น ก็มาคือ เป็น บอกตามตรง เหม็นฉี่ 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 มันต้องมีคนมาฉี่แถวนี้คันเดาบ่ผิดฉี่หมาบ่แม่นนะกินแนวนี้ เบิ่งว่าเฮาสิได้จักดอกพี่น้องมื้อนี้ เขี่ยไปพ้อขี้ซะกูก็ หากสัตว์ออกเด้ อืม ท่าทางบ่คือพี่น้องท่าทางบ่คือแล้ว ท่าทางบ่คือพี่น้องผม อืม เหม็นแถว เบิ่งเขาเจ้าเชีย มุนอุ้ยปุ้ย โอ้ย คันดูเชียปานคือบ่ไป เฮ็ดนาซอยข่อยแน่วะ อืม แม่นบ่พี่น้องนี่แม่นบ่แม่นบ่ สาธุขอให้แม่นอย่างน้อยๆพี่น้องได้เบิ่งจักดอกสองดอกเนี่ยโอ้ยแม่นพี่น้องผม แก้วเขาเจ้าเชียร์บ่ถึงเขาเจ้าเชียร์บ่ถึง แก้วพี่น้องผมแก้ว เขาเจ้าเชียร์บ่ถึง จับขึ้นมาพ้อขี้ซะละกูกะ ยอมเด้ คันได้ซ้ำคันได้ซ้ำนี่จักสี่ห้าดอกบ่าวมีก็พอแล้วคันได้เด้หมายถึงคันได้คันบ่ได้แล้วก็แล้วไปบ่ได้ว่ากันนี่หมายถึงว่าคันได้ซ้ำนี่จักสี่ห้าดอกบ่าวมีพออืมอืมอืมสาขี้ไล่ก็จักสี่ห้าดอกแหน่ครูบาเอ้ยโอ้เชี่ยมุนปานี่เรายังยังเหลียรอดให้บ่าวมีได้ก็เงือดตายเลยเว้ยโอ้โหอย่าว่าบ่เหลียมองเขาเจ้าเชี่ยแล้วมองเขาเจ้าเชี่ยเขาเจ้าเชี่ยเร็วเชี่ยแห้งดินี่เขาเจ้าเชี่ยเร็วเชี่ยแห้งดินี่ว้าวว้าวพี่น้องโอ้ยเหลียรอดจังไดครูบาสาธุเด้อสาธุเด้อเหลียรอดจังได้นี่พี่น้องผมเหลียรอดจังได้นี่พี่น้องผมเหลียรอดจังได้นี่พี่น้องผมโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยเอาเหลืออีกสองดอกตั้งเป้าไว้แค่ห้าดอกพี่น้องตั้งเป้าไว้แค่ห้าดอกคันได้แบบนี้ขออีกสามดอกเอาคันบ่ได้ก็ขออีกสองดอกจริงๆเขาบ่ต้องเชียร์เด้พี่น้องคันเว้าเพื่อนว่าต่างคนต่างปล่อยให้มันเกิดขึ้นธรรมชาติมันก็เกิดอยู่มันสิพอได้อยู่บ่พี่น้องผมบ่มันสิพอได้อยู่บ่พี่น้องผมโอ้ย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 แก้วแก้ว เฮ้ย เล่นมาเคลียร์แข่งกันบ่เด้เนี่ย อืม บ่ค่อยเคลียร์ก็บ่พอได้บ่ โอ้นี่พี่น้องนี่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  อุ้ยเขาเจ้าเชียร์แบบ เชียร์สะสายไปเลยเด้นี่ อุ้ยพุ่นนะบัก เขากับหูนี่พอดีเห็นบ่นี่ โอ้ขี้ขานกลเอาไป เอา ซ้ำนี่อีกดอกหนึงบาทนี่เขาตั้งเป้าไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะคันได้นี่ก็ถือว่าทะลุเป้าละ คันได้เกินนี่ถือว่าทะลุเป้า เอ้า มันสิได้อยู่บ่พี่น้องผม เจ็บเห็ดเจ็บหาวปีละเทียเด้อครับเด้อบ่แม่นสิได้ไงเอ้าคืออยู่จังซี่พี่น้องบาด คืออยู่จังซี่ คอยบรรจงประณีต อ่า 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 นี่ครับ โอ้ยแต่ให้มันมีมาดมีศีลเนี่ยเถินเชียร์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เชียร์แบบนี้เชียร์เอามั่นเด้อ โอ้ยพาเบิ่งของดีพี่น้อง พาเบิ่งของดีบาด โอ้ โอ้ย ดอกนี้ทางขึ้นบ่ได้ไปทางขวางต้องเอา มันมาทางขวาง เห็นบ่มันงอ มันงอมันงอ อันนี้พี่น้องผม ค่อยๆบ้ามีบ่ได้ รีบร้อนเรื่องมากกับผู้ใดเด้ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันสิมีงูบ่ล่ะประเด็นสำคัญคือเป็นตามีงูแท้พี่น้อง ประเด็นสำคัญคือเป็นตามีงูแท้ อย่าเด้อ อย่าเด้อข่อยมาเอาเห็ดข่อยมาเอาเห็ดอย่าเด้อ เออ มันเป็นแต่มีงูคักแม่เบิ่งหูดิพุ่นน่ะ โอ้ เกินเป้าแล้ว เกินเป้าแล้วพี่น้องผม นี่ที่เหลือก็จีนู่นบาทนี่เออเป้าประสงค์หลักของเฮาต่อไปคือจีนู่นบาทพี่น้อง อืม อุ้ย ใจเย็นๆนี่แหละพี่น้องเขาว่าเชียร์กับมุน เชียร์กับมุน เชียร์กับมุนถิ่มซื่อๆอย่าเชียร์เด้อ คอยหาพี่น้องผม คอยหา พอได้กินอยู่ดอกนะบ้าวมีก็ได้ โอ้โอ้โอ้เฮียเฮียเฮียแตกแตก พังพังแก้ว พี่น้องพ่อพ่อบ่ซ้ำนี่บาดพอป่นแล้วเด้จากพอป่นเฮาก็สิได้แกงแล้ว แก้วไป ต้องคอยประณีตครับไผสิฟ้าวสิฟัง ไปก่อนเฮาก็แล้วแต่เขาเจ้าแหล้ว พวกเฮาบ่แม่นคน พวกเฮาบ่แม่นคนเลวเนาะครับเนาะพวกเฮาเป็นคนดี อืม อืม พากันฟ้าวกันฟังคักหลายพี่น้อง เพิ่นพากันฟ้าวกันฟังคักหลาย บ่ได้เบิ่งดอกที่มัน ไอ้นี่ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะผู้มักเชียร์มักมุนก็เอาแล้วแต่เธอเด้อหม้องนี้บ่าวมีก็สิไปเรื่อยๆ ตามดวงนี่ล่ะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองเอาซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่พี่น้องมือละซ้ำนี่พ่อ แก้ว เฮ้ยเก็บเห็ดมวนๆพี่น้องผม